ไม่รอดก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีเรามีสองต้นอีอีต้นนี้อีต้นนี้สวยทับทิม รอดหนึ่งต้นตุยหนึ่งต้นช่างมันเถอะ ทับทิม ต้นไหนรอดก็ว่าไปต้นไหนไม่รอดก็ช่างมัน เพราะเรามีสองต้น เรามีอย่างละสองต้น ปลูกไปค่ะทุกคน พาชมไปแล้วพาชมกุหลาบไปแล้วกุหลาบฟื้นแล้ว นี่อีต้นนี้เขียวดีอีต้นนี้ก็ฟื้นแล้ว ปลูกต้นไม้ให้ปลูกหน้าฝนนะคะมันจะฟื้นเร็ว ปลูกต้นไม้ให้ปลูกหน้าฝนมันจะฟื้นเร็ว เดี๋ยวให้อาหารปลา ปลูกต้นไม้ต้องปลูกหน้าฝน น้ำเต็มสระแต่มันไม่ล้นหรอกค่ะทุกคนเพราะว่ามันมีอันนี้ มันไม่ล้นหรอก เพราะว่ามันมี ท่อระบายลงไป ให้อาหารปลาเลย ไอ้ตุ้ยไปไหนเนี่ยตายไปแล้วอะ ใครเบื่อตายไปแล้วมั้ง
นอนอยู่หลังนกอะไรนี่
ตายแล้วมันไม่มีหรอกไม่มีนกหรอก มันไม่มีนก มีแต่รังนกมันไม่อยู่ละ ขอโทษนะคะทุกคน เหนื่อยจัง เหนื่อยเหนื่อยจังเหนื่อยใจฝนเหมือนปล่อยๆด้วยเนี่ย วันนี้ฝนตก วันนี้ไปกินข้าวที่ทุ่งเพมา ก็ฝนตก ไปเรื่อยเปื่อยแฉะดิฉันนะแล้วก็ไปซื้อของที่เซ็นทรัลด้วยพอดีของใช้หมด ฝนตกตลอดทางเลยแถวมะขามแถวขลุงอ่ะ ก็นึกว่าที่บ้านจะไม่ตกอ้าวกลับมาถึงบ้านอ้าวตกเหมือนเดิม ตกอยู่ดี อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เหลี่ยมเหรอ อันนี้คืออะไร เหลี่ยมเหรอ เหลี่ยมฉาบเขาเหรอหรืออะไร งง เขาน่าจะฉาบตรงนี้ก่อนแน่เลยเนี่ยเริ่มฉาบตรงนี้ก่อนแน่เลย คืออะไร มันคือเอียง มันคือเอียงนี่ เหลี่ยมเหรอ ระยองก็ตก แสดงว่าโซนนี้ตกหมดเลย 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 เหนื่อย อ๋อ แม่สอดก็ตก เนี่ยเนี่ย มีหมดเลย เขาน่าจะฉาบแผงนี้ก่อน ฉาบแผงนี้ก่อน แผงนอกน่าจะยัง สมุทรปราการไม่ตกจ้า สวัสดี หนึ่งพันหกร้อย ท่านนะคะสวัสดีค่ะ เขาจับเหลี่ยมก่อนฉาบอ๋อถึงว่า นี่ทุกคนตรงนี้ที่งอกเงยขึ้นมา ตรงนี้งอกขึ้นมา ตรงนี้คืองอกขึ้นมา ตรงนี้ ได้พื้นที่มาอีกเยอะเลย ห้องเก็บของ ห้องเก็บของบ้านไม่มีห้องเก็บของไม่ได้นะคะรก แต่เดี๋ยวดิฉันจะทำไว้หลายที่ห้องเก็บของอ่ะ ตรงโรงรถก็จะทำเก็บพวกอุปกรณ์อะไรเงี้ยถ้าเป็นพวกอุปกรณ์เอาไว้ข้างนอก ถ้าเป็นพวกอันนี้เอาไว้ตรงนี้ บางปะกงตกจ้า บางปะกงน้ำลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย กินอิ่มแล้วมาเดินจุกเลย กินอิ่มแล้วก็มาเดินจุก จับคาน นี่ประตู ประตูออกไปข้างนอก ประตู อยุธยาไม่ตก เออมาตกโซนนี้ค่ะมาตกโซนแถวนี้ จันทร์ระยองชนน่าจะตกหมด ว่ากันไป เนี่ยมีไม้กวาดนะนางก็กวาดของนางทุกวันนะ มันมีคนงานผู้หญิงอ่ะกวาดทุกวัน เสร็จงานนางก็จะกวาดของนาง ถือว่าเรียบร้อยดี นางก็กวาดของนางไปอะไรไป นางก็กวาดของนางมา อันนี้พระตำหนักชั้นสองนะคะ พระตำหนักชั้นสอง อาจารย์แพรรี่ยานไม่ทิพย์ อาจารย์แพรรี่ยานไม่ทิพย์ <laughs> อาจารย์แพรรี่ยานไม่ทิพย์ โอ้ยเหนื่อย มีแต่ผู้วิเศษประเทศไทยงงมาก ประเทศไทยทำไมมีแต่ผู้วิเศษ ใช่ดูดวง ดูดวงเชิญชั้นสองค่ะมาเลยค่ะ ดูดวงเชิญชั้นสองได้เลยค่ะมา นี่ทุกคนยิ่ง ยิ่งแบบ ออกมาดูตอนแบบหลังฝนตกโอ้ยยิ่งสวย ยิ่งสวย หลังฝนตก อากาศดีเวอร์ อากาศดีเวอร์เวอร์เลย หลังฝนตก คุณอยู่คนเดียวปลูกบ้านใหญ่โตอย่าเสือกเลยค่ะ อย่าเสือกเลยค่ะคุณพี่ดิฉันไม่ได้เอาเงินคุณพี่มาใช้ค่ะ ดิฉันจะอยู่คนเดียวหรืออยู่ครึ่งคนก็อย่าเสือกเลยค่ะ ดิฉันไม่ได้เอาเงินคุณพี่มาสร้างค่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ บ้านใครบ้านมันค่ะไม่ต้องไปไม่ต้องไปเป็นทุกข์แทนคนอื่นเขาอยู่ของเขาได้ค่ะ เขาอยู่ของเขาได้ค่ะไม่ต้องไปเป็นทุกข์แทนคนอื่นเขา ไม่ว่าเขาจะอยู่กี่คน <coughs> นะคะด้วยความปรารถนาดี จากแพรรี่ไพรวัลย์ นะ ถ้าตัวเองไม่ได้มีปัญญาสร้างก็ไม่ต้องไปเที่ยวติคนอื่นเขาหรอก มึงอะถ้าเลือกได้มึงก็อยากอยู่บ้านหลังใหญ่ๆเหมือนกันนั่นแหละ ไม่มีปัญญาสร้างก็ไม่ต้องไปดูถูกความฝันคนอื่นเขา เลือกได้มึงก็อยากอยู่บ้านหลังใหญ่ๆที่เยอะๆเหมือนกันนั่นแหละอย่ามาตอแหลเลย อ่ะจริงไหมทุกคนจริงปะล่ะ ทำเป็นมาพูดปลูกบ้านซะใหญ่เชียว ปลูกบ้านซะใหญ่เชียว แล้วไปรู้ได้ไงว่าเขาอยู่คนเดียวไปรู้ได้ไงคะ ไปรู้รู้ได้ไงว่าดิฉันอยู่คนเดียว คุณรู้ได้ไง ดิฉันทำธุรกิจ ดิฉันทำธุรกิจ ต่อไปที่ตรงนี้อ่ะมันสามารถทำประโยชน์ได้เยอะเถอะสร้างไว้เถอะ ทำอะไรได้หลายอย่าง ต้องกลัวหรอก มันทำธุรกิจได้ อืม ใจไหม ต่อไปเราอายุมากขึ้นเราแก่แล้วอ่ะเราอาจจะ เราอาจจะสร้างบ้านชั้นเดียว อีกหลังหนึ่ง ตรงนี้ทำเป็นคาเฟ่ก็ยังได้เลยเนี่ยให้คนแบบ ทำสวยๆเป็นคาเฟ่สองชั้นให้คนมานั่งดื่มกาแฟ ได้หมดแหละ ได้หมดแหละมันแล้วแต่คนจะคิด ใช่วิวสวยด้วยอะไรด้วย ใช่ปะล่ะ มันแล้วแต่คนจะบริหารค่ะ มันแล้วแต่เราจะมีความคิดความอ่านที่เราจะบริหารจัดการทำนู่นทำนี่ทำนั่น เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ เชื่อดิฉันเถอะ เชื่อดิฉันเถอะค่ะคุณพี่ เชื่อดิฉันเถอะ นี่ หน้าบ้าน หน้าบ้าน เนี่ยเสาใหญ่ปะล่ะเสาใหญ่สะใจไหม นี่เสาหน้าบ้านใหญ่สะใจป้าข้างบ้านเลย ตอนนั้นป้าข้างบ้านว่าดิฉันว่าเสาเล็กจัง เสาเล็กจังอ่ะโอเคสร้างให้ก็ได้นี่นี่ทำให้ป้าข้างบ้านเลยนะเนี่ย ป้าข้างบ้านจะได้ไม่บ่นดูดิ เสาหน้าบ้านเนี่ยใหญ่เลยเนี่ย โอ้ฝนตก ทำเพื่อป้าข้างบ้านเลย นี่ใหญ่โตดีแข็งแรง มั่นคงเนี่ยจับเหลี่ยมแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะฉาบแล้ว เอาใจป้าข้างบ้าน <laughs> ไม่แต่จริงๆเขาก็ต้องเสาอ่ะเขาก็ต้องจับเหลี่ยมอยู่แล้วเขาต้องก่อ ก่อหลอก เขาก็ต้องทำแบบนี้อยู่แล้ว นี่เห็นไหม นี่ใหญ่เลยเนี่ยนู่นเห็นปะใหญ่เลยเห็นปะ นี่เสา นี่เอาใจป้าข้างบ้านเลย แล้วเดี๋ยวดิฉันจะทำที่นั่ง ทำชิงช้าให้เขาผูกชิงช้าติดตรงนี้ ทำชิงช้าไว้นั่งเล่นตรงนี้ สักสองอันไว้นั่งแบบตอนเย็นๆนั่งหน้าบ้าน <laughs> นี่เดี๋ยวเจาะกับคานเจาะกับคานเลยให้มันแบบแน่นหนาแบบนั่งตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยตรงนี้ เจาะ อยากทำชิงช้านั่งหน้าบ้านอ่ะอยากให้หน้าบ้านมีชิงช้า เอาไว้นั่งแบบ รับลม เอาไว้แบบรับลม คุณแพรรี่ออกบูธหน่อยค่ะอยากเห็นออกงานเออดิฉันก็อยากไปเหมือนกัน ดิฉันก็อยากไปอยู่หน้าบูธอ่ะ ดิฉันก็อยากไปอยู่ พอให้อาหารไอ้นี่ละ อยากไปอยู่ค่ะแต่ว่ามัน มันอันนี้ ยังไม่มีใครจ้างงานอ่ะ อาจารย์ผมจองเป็นคนสวนโอเคค่ะ เชิญค่ะ นะคะ ยังไม่มีใครเชิญเนี่ยอยากไปอยากออกบูธอยู่ ฝนตกแล้วเนี่ยทุกคนฝนปล่อยๆดิฉันก็เลยไม่ออกไปข้างนอก ฝนมันปล่อยอ่ะก็เลยไม่ได้ออกไปข้างนอก ฝนฉ่ำดีเหลือเกินวันนี้ ฝนปล่อยๆไม่อยากออกไปข้างนอกเดี๋ยวป่วย ไม่อยากออกไปเดี๋ยวป่วย อิฐสองชั้นบ้านเย็นสบายเคยเจอตัวจริงคุณพี่ออกบูธฟิวเจอร์ ฟิวเจอร์พาร์คไปบ่อยนะคะฟิวเจอร์พาร์คอ่ะ ถ้าช่างไม่พอติดต่อได้นะ อันนี้ทำกับบริษัทค่ะทำกับบริษัท ทำกับบริษัท จะหน้าจะหน้าหนาวสิไม่ใช่หน้าฝนฝนมันเกินจะหมดแล้วเนี่ยตุลาก็ตุลาก็ไปฝนต้นหนาวแล้วนะ ตุลามันก็ไอ้นี่แล้วนะคะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะเข้าฝนมันจะเข้าฤดูหนาวแล้วเนี่ย ปลายฤดูฝนแล้วเนี่ย กันยาอีกเดือนหนึ่งเต็มๆเอารับไปกันยา กันยา กันยาอีกทั้งเดือนแหละเนี่ยรับฝนไปได้เลย ไม่ได้เอาร่มคันเล็กๆมา พ่อไปถากหญ้าอยู่นะ พ่อไปถากหญ้าอยู่ อ๋อนี่ ถ้าเวลาฝนตกน้ำน้ำเข้าอยู่ตรงนี้ ฝนสาดอยู่แต่ข้างในไม่ไม่สาดไม่เข้า งานละเอียดมากขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ วันลบอาร์คิเทคค่ะดิฉันทำกับวันลบอาร์คิเทค วันลบอาร์คิเทค ต้นไม้ดิฉันก็งามงามงาม ต้นไม้ก็งามบ้านก็สวย ช่าง อันนี้เหลือเกินช่างเข้ากันดีเหลือเกิน อันนี้ก็บริษัทเหมือนกัน ทำกับบริษัทดี เลือกบริษัทที่ไว้ใจได้ค่ะ เลือกบริษัทที่ไว้ใจได้ เราก็จะได้แบบไม่ต้องปวดหัวเยอะสร้างบ้านเนี่ยโอ้โห ลุ้นนะบอกให้ สร้างบ้านเนี่ยลุ้นลุ้นลุ้นกว่าจะเสร็จดิฉันเนี่ยอยากให้มันเสร็จเสร็จเร็วๆจัง สร้างบ้านเนี่ยลุ้นมาก ไม่ใช่ไม่ลุ้นนะคะลุ้น ลอกขนของใช่ค่ะขนอิฐ <laughs> คนงานเขาเอาไว้ขนอิฐขึ้นไปชั้นสองเขาไปก่ออิฐ เนี่ยอิฐอยู่หน้าบ้านแล้วเขาก็ขนขึ้นไป เก่งนะ เก่งนะนางก็ทำของพวกนางไป เก่งถึงเวลาห้าโมงก็ ซ้อนซาซาเล้งกลับบ้านกันกับกับแคมป์คนงาน กับแคมป์คนงานนนพ่อถางหญ้าอยู่ ก็อิฐสวยขอบคุณค่ะ แค่เดินขึ้นเดินลงก็ แค่เดินขึ้นเดินลงก็อันนี้แล้วค่ะทุกคน เนี่ยไม่ต้องไปไหนแล้วเนี่ยเดินขึ้นเดินลงบ้านสองรอบก็ได้ได้ ได้การเผาผลาญ ปีนี้เสร็จไหมไม่เสร็จค่ะไม่เสร็จไม่น่าจะทัน ปีหน้าค่ะปีหน้าเสร็จ ปีหน้าได้อยู่แน่นอน กลางปีหน้า กลางปีหน้า ได้อยู่ค่ะ ปีนี้ก็ อยู่บ้านเก่าไปก่อน มันไม่ใช่มีแค่บ้านไงถ้าบ้านอ่ะปีนี้ทัน แต่ว่า มันยังเหลือ ยังเหลืองานข้างหน้าอีกหลายอย่าง ที่ยังไม่เสร็จ มันยังเหลืองานข้างหน้าอีกหลายอย่างอยู่ค่ะ มันยังไม่เสร็จง่าย ก่ออิฐได้สวย เตรียม ฉาบกันไป เตรียมฉาบฉาบฉาบ ตื่นเช้ามาเปิดม่านตรงนี้ก็เห็นวิวเลยสบาย ตื่นเช้ามาเปิดม่านตรงนี้ก็เห็นวิว เห็นหมดอะใครทำอะไรหน้าบ้าน ใครทำอะไรหน้าบ้านเห็นหมด อืม ก็มีบ่อน้ำ นี่ เป็นบ่อน้ำ ชอบที่สุดเลยคือเห็นบ่อน้ำอะรู้สึกมันเย็นดี เราต้องมีน้ำ มีน้ำดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟ อืม ดินน้ำลมไฟ วันนี้ฝนตก เสียดาย วันนี้ฝนตกแฉะแมะหมดเลย เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามารังวัดที่ดินละ พรุ่งนี้มารังวัดที่ดินละพรุ่งนี้ ไม่รู้กี่โมงไม่รู้ ต้องมาดูเขารังวัดที่ดิน นัดเขาไว้พรุ่งนี้ รังวัดที่ดินแล้วก็รวมโฉนด ให้เป็นที่ดิฉันทั้งหมดข้างหลังนู้น ให้เป็นชื่อดิฉัน เป็นผู้ถือครอง เป็นผู้ถือครอง อันนี้แผ่นอะไรวะ แผ่นอะไร แผ่นอะไรไม่รู้ ต้นไม้เยอะ เดี๋ยวจะเยอะกว่านี้ค่ะ เนี่ยรอแค่บ้านเสร็จอาคารเสร็จก็จะเอาต้นไม้ลงอีก ปีหน้าจะเอาต้นไม้ลงอีกชุดหนึ่ง จะเอาต้นไม้ลงอีกชุดหนึ่ง อีต้นนี้มันเหี่ยวแปลกๆนะเนี่ย ไม่รู้มันจะตายหรือเปล่า ไม่ค่อยจะสดชื่นเลยมึง แดดน่าจะแรงตอนกลางวัน ร่มรื่นชื่นใจ เห็นหมดอะค่ะ เนี่ยอยู่บนนี้เห็นหมดแหละ เห็นวิวเห็นอะไร ใช่ค่ะ ชมพู่มะเหมี่ยวซื้อมาสองต้น ล่อแร่ต้นหนึ่งแล้ว ต้นนี้ล่อแร่แต่ไม่น่าจะตายหรอก ล่อแร่ อีต้นนู้นสวย ใบสวย มีสระน้ำ เป็นบ่อค่ะ ไม่ใช่สระน้ำ เป็นบ่อ เป็นบ่อน้ำ เอาไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรให้มันดูแบบสวยๆงามๆแค่นั้นเอง ให้มันดูแบบสวยๆงามๆ เดี๋ยวหน้าแล้งจะขุด ขุดเพิ่มให้มัน ให้ตาน้ำมันเยอะกว่านี้ บรรยากาศดีเนาะทุกคนดีปะล่ะเนี่ยไง มันก็จะประมาณนี้ มีต้นไม้มันก็เติบโต ต้นไม้มันก็เติบโตของมัน ให้ร่มเรา ให้ร่มเรา บ้านสูง location ดี ไม่ มันอยู่ มันอยู่ที่เราออกแบบผังบ้านด้วยค่ะ เราก็ต้องออกแบบให้มัน ให้เน้นวิวไว้ก่อน แล้วก็ต้องดูก่อนว่า เออ มาขึงแบบแปลน แปลนที่ดินบ้านเราว่าแปลงเรามันเป็นยังไง จะสร้างบ้านยังไง หันไปทางไหนให้มันเห็น ตอนแรกที่จะสร้างจะทำเป็นชั้นเดียวนะคะทุกคน จะทำเป็นชั้นเดียว จะทำบ้านชั้นเดียว ตอนที่ตั้งใจทีแรกเลยอ่ะ ไม่เคยคิดจะสร้างบ้านสองชั้นนะ จะทำชั้นเดียว แต่ว่าทีนี้รู้สึกว่าเราอ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องทำโรงงานทำอะไรด้วย มีบ้านสองชั้นมันจะดีต่อการที่เราแบบ มันความ private มันเพิ่มขึ้น แล้วก็เรื่องวิวทิวทัศน์มันก็ความโปร่งโล่งสบายมันก็จะได้เยอะกว่า ก็เลยตัดสินใจอ่ะ สร้างสองชั้นแล้วกัน ให้มันดูเด่นๆสวยๆ เพราะว่าถ้าสร้างชั้นเดียวมันก็จะกบไปหมด เดี๋ยวทำโรงงานทำอะไร ข้างหน้าบ้านมันก็จะกบไปหมด ก็เลยอ่ะสองชั้นแล้วกัน จบจบ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ มีภูเขานะ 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 มีภูเขาเล็กๆ อยู่หน้าบ้าน อยู่ข้างบ้าน อยู่ข้างบ้าน เนี่ยหัวนอนนะเนี่ยหัวเตียงลมเย็นเชียว หันหัวไปทางโน้น หันหัวไปทางทิศเหนือ หันหัวไปทางทิศเหนือ หันหัวไปทางทิศเหนือจ้ะ ปกติห้าโมงครึ่งอะแดดเปรี้ยงเลยวันนี้ฝนตกค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกก็ต้องทำใจนิดนึง มันก็เลยแบบ ดูห้องน้ำดิฉันดิสูงไหมล่ะ ห้องน้ำดิฉันอะ นอนยังได้เลยเนี่ยห้องน้ำเนี่ย จริงห้องน้ำกว้างมาก นี่นอนยังได้เลยเนี่ยกว้างมาก ห้องน้ำกว้างมาก พื้นที่ใช้สอยรวมแล้วประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ พื้นที่ใช้สอย เป็นบ้านสวนหลังเล็กๆบ้านสวนหลังเล็กๆค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ หน้าฝนมันปล่อยอ่ะมองจากตรงนี้มันรู้เลยว่าฝนปล่อย เสียดายด้วยทุกคนวันนี้ดิฉันไม่สามารถพาเดินข้างนอกได้ ดิฉันไม่สามารถพาเดินข้างนอกได้ เพราะว่าฝนมันปรอย ฝนมันปรอยอ่ะ พาเดินไม่ได้นั่งตรงนี้ดีกว่าไหม นั่งตรงนี้ดีกว่าไหมห้องเนี้ย น่านั่งดี เดี๋ยวไปเอานี้ดีกว่า น่านั่งดี ช่างเขาจะใช้หรือเปล่าไม่รู้ ยืมมันก่อน ยืมช่างก่อน ฝนปล่อยเออฝนมัน ฝนมัน ปล่อยปล่อยอ่ะ ก็เลยแบบ เดี๋ยวป่วยไม่ใช่อะไรหรอก เพราะ วันนั้นก็ดื้อ วันนั้นก็ดื้อไงฝนฝนปล่อยแล้วก็ แบบว่า ฝนปล่อยแล้วก็แบบว่า ฝืนไง ฝืน